สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างรายได้นะครับของตัวแทนแบบ Affilate กันนะครับ ว่าจะมีความคุ้มค่ากันอย่างไรบ้างนะครับ หากคุณได้เป็นตัวแทนแบบ Affilate แล้วเนี่ย ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวแทนแบบ Affilate นะครับ จะได้รับผลตอบแทนที่สูงมากๆนะครับ ซึ่งตัวแทนแบบ Affilate นะครับสามารถรับรายได้นะครับสูงสุดถึง 3 ช่องทางด้วยกันเลยนะครับ หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า ตัวแทนแบบ Affilate จะรับรายได้ 3 ช่องทางได้อย่างไรนะครับ งั้นเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราต้องจินตนาการก่อนว่านะครับเราเป็นตัวแทนแบบ Affilate นะครับ ตามรูปตัวอย่างเลยนะครับ คนสีส้มนะครับ ให้จินตนาการก่อนเลยนะครับว่าคนสีส้มหรือตัวแทน Affilate นะครับคือคุณ แล้วก็มาดูช่องทางรายได้ช่องทางที่ 1 กันเลยนะครับ รายได้ช่องทางแรกก็คือรายได้จากการหาตัวแทนแบบแนะนำนะครับ รับส่วนแบ่งนะครับ 2-10% ด้วยกันนะครับ ตามรูปคนสีแดงด้านล่างลงมาเลยนะครับ ซึ่งหากคุณเป็นตัวแทนแบบ Affilate อยู่แล้วเนี่ย คุณสามารถเปิด User และรหัสผ่านนะครับ ตัวแทนแบบแนะนำให้คนอื่นๆได้ตามที่บริษัทอนุมัติให้คุณหาตัวแทนแบบแนะนำได้นะครับ หรืออีกข้อดีหนึ่งนะครับ คุณสามารถเปิด User และรหัสผ่านให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ เพื่อรับรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ โดยการที่คุณสมัครเป็นตัวแทนแบบแนะนำเองนะครับ ภายใต้ Affilate ของคุณนั่นเอง ซึ่งจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะครับ โดยส่วนนี้นะครับบริษัทไม่ได้สงวนสิทธิ์ตรงนี้แต่อย่างใดนะครับ คุณสามารถทำได้นะครับ และก็รายได้แบบช่องทางที่2นะครับ คือรายได้แบบนักขายหรือคนขายทั่วไปนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับไปสมัครเป็นตัวแทนขายนะครับ ภายใต้ User แนะนำของคุณได้อีกต่อเลยนะครับ ตามรูปคนสีเหลืองด้านล่างที่ต่อลงมาเลยนะครับ เพื่อรับรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์ขายนะครับ ดังรูปตัวอย่างเลยนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าคุณเป็นตัวแทนขายแบบ Affilate แล้วเนี่ย คุณสามารถผันตัวเองไปเป็นผู้แนะนำได้ด้วย แล้วก็ผันตัวเองไปเป็นนักขายได้ด้วย แล้วก็ไปแนะนำคนอื่นๆมาอีก ได้อีกเยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็ มาดูรายได้แบบช่องทางที่ 3 กันเลยนะครับ รายได้แบบช่องทางที่ 3 นะครับ ก็คือรายได้แบบช่องทางหลักอยู่แล้วนะครับ ของตัวแทนแบบ Affilate นะครับ ซึ่งจะได้รับส่วนแบ่งสูงถึง 5% ด้วยกันนะครับ จากยอดแพ้ชนะทั้งหมดที่อยู่ภายใต้ Affilate ของคุณนั่นเองนะครับ ตามตัวอย่างที่เห็นในรูปภาพกันเลยนะครับ สมมุติว่านะครับ เดี๋ยวจะสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาให้ดูนะครับ สมมุติว่าคุณคือตัวแทนแบบ Affilate นะครับ อยู่บนสุดเลยนะครับ แล้วก็คุณไปแนะนำเพื่อนมา 3 คน คือรูปคนสีแดงด้านล่างนะครับ 3 คนนะครับ แล้วก็ให้เขาเป็นสมัครแบบแนะนำนะครับ และเขาก็ไปจัดการหาตัวแทนขายที่อยู่ภายใต้ของเขานะครับ ตามวิธีของเขาเลยนะครับ มีตัวแทนขายภายใต้เขานะครับ และสมมุติว่าตัวแทนสีแดงแต่ละท่านนะครับ มียอดเล่น ยอดขายภายใต้คนละ 600,000 บาทนะครับ ถ้ารวมกันทั้งหมด 3 คนนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ 1,800,000 บาทนะครับ และสมมุติว่าในงวดนั้นนะครับ ทางบริษัทนะครับต้องจ่ายให้กับลูกค้าที่เล่นได้ไปประมาณ 500,000 บาทนะครับ เท่ากับบริษัทนะครับยังเหลือกำไรอยู่อีก 1,300,000 บาทนั่นเองนะครับ เอา 500,000 ไปลบ 1,800,000 นะครับ ยังเหลือกำไรอยู่อีก 1,300,000 บาทนะครับ ทางบริษัทนะครับจะเอายอด 1,300,000 บาทนะครับ มาคำนวณให้คุณที่เป็นตัวแทนแบบ Affilate นะครับ 5% นะครับ เท่ากับคุณจะได้รับส่วนแบ่งหรือเงินตรงนี้นะครับ สูงถึง 65,000 บาทในงวดนั้นไปเลยนะครับ ซึ่งรายได้ยอดนี้นะครับยังไม่รวมกับยอดรายได้ช่องทางที่ 1 และช่องทางที่ 2 นะครับ ที่คุณสามารถไปเป็นตัวแทนแนะนำได้ไปเป็นคนขายเองได้นะครับ ยังไม่ได้รวมอยู่ในยอด 65,000 บาทนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมียอดมหาศาลนะครับ ที่คุณสามารถรับได้ถึง 3 ช่องทางนะครับ และที่สำคัญนะครับ หากเกิดทางบริษัทนะครับ แพ้หรือขาดทุนนะครับ คุณไม่ต้องจ่ายแม้แต่สลึงแดงเดียวนะครับ เท่ากับคุณไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม และก็จะสรุปใจความสำคัญนะครับ ช่องทางรายได้ของ Affilate นะครับ แบบตัวแทน Affilate นะครับ จะสามารถรับรายได้สูงสุดถึง 3 ต่อหรือ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกคือรายได้หลักนะครับ 5% จากยอดแพ้ชนะหลังจากหักลบค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ แล้วก็ช่องทางที่2นะครับ คุณสามารถสมัครเป็นตัวแทน แนะนำเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปแนะนำให้คนอื่นมาสมัครเป็นตัวแทนแนะนำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องทางที่3นะครับ คุณสามารถสมัครเป็นตัวแทนขายเองได้ด้วยนะครับ และก็ไปหาตัวแทนขายมาได้ไม่จำกัดเลยนะครับผม ก็สำหรับ หัวข้อนะครับ รูปแบบโครงสร้างของตัวแทนแบบ Affilate ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ หากใครยังมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันได้ที่ห้องไลน์ support เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ